สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num ก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่ มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะครับ วัดม่วงสะน้อย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาดูเหรียญที่ระลึกนะครับ ผูกพัทธสีมา วัดม่วงสะน้อยนะครับ อำเภอปักธงชัย ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้ออกเหรียญนะครับ เป็นที่ระลึก ให้กับวัดนะครับ วัดม่วงสะน้อยนะครับ เหรียญนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รูปทรงนะครับจะเป็นรูปไข่นะครับ ขอบนะครับจะเป็นสันนูนนะครับ รอบเหรียญนะครับ นี่ครับ ตรงกลางนะครับ เป็นรูปพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นั่งขัดสมาธินะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เต็มองค์นะครับ ข้างล่างหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นอาสนะนะครับ นี่ครับ แท่นอาสนะนะครับ นี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเขียนว่าวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซ้ายขวาและข้างล่างเขียนว่า หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ครับก็เหรียญนี้นะครับ ออกเมื่อปีพศสองห้าสามเก้านะครับ นี่ครับ ก็ พิมพ์นี้นะครับ ขัดสมาธินะครับ เหมือน สร้างบารมีนะครับ น้อยเหรียญนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ จะออกเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นนั่งยองนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบนะครับก็จะเป็นสันนะครับ ตั้งนะครับรอบนะครับ นี่ครับ ตรงกลาง นะครับ ก็จะเป็นยันดวงนะครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับ เขียนว่าที่ระลึก งาน ผูกพัทธสีมา วัดม่วงสะน้อยนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเขียนว่า อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สองห้าสามเก้า ก็คือปีที่สร้างนะครับ นี่ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ขอบก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ รอยเจาะก็จะแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ขอบตัดนะครับ ก็จะเป็นแบบเบียดขาดนะครับ แบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Lung num นะครับ ก็จะพยายามหาเหรียญที่ดีนะครับ มีคุณภาพพุทธคุณนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ เหรียญที่ทุกคนยังไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ Lung num ก็จะหามาให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คลิปหน้านะครับพบกันใหม่นะครับ เราอย่าลืมกดติดตามลุงด้วยนะครับ สวัสดีครับ